ฮัลโหลเย่สวัสดีครับ ผมสู่รายการ beTTer Gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมีพิเศษมาด้วยก็คือ มันก็เดี๋ยวค่อยบอกเลยว่า เดี๋ยวเล่น PB โชว์ก่อน หลังจากที่ลงไปคลิปเดียวนะ เพราะว่าโหลดช้าจริงๆ เน็ตกาก โอเค เรามาเล่นด่านโบสตี้กันเลย อะไรวะ รีบเข้าแคนเข้าบอก ยังไม่เข้า โอเค กดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเช็คก่อน ปืนได้ ตัวละครได้ โอเค เพิ่มระเบิดเหลือ20 ชั่วโมงมีอีกป่าวะ ไม่มีละ โอเคไป เพิ่มกระสุน โอเค อยู่น้ำเงินนี่แหละ อยู่ได้หมด อุ้ย อุ้ย เมาส์ อ้าว อ้าว เหี้ย เหี้ยแล้ว อ๋อ ที่เลือด121นี่ก็คือ เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครเลือด110แล้วก็ เพิ่มมาเป็น121โอเค เพิ่มเลือดมาแค่10อันนี้ผมมาโคนะครับ เชี่ยระเบิดใครไม่รู้อ่ะ เป็นไง เฮ้ยเมื่อกี้ติดเลทด้วย ไปกดมิดเดิลคลิก อุ้ย โดน ขอ เวลาแป๊บนึงนะ ขอเงียบแป๊บ โอเคมาแล้ว
Bomb has been planted.
แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้พังเรื่องที่บอกว่ามีพิเศษคืออะไร ก็คือ ให้ทาย คำถามแจกบัตรทู50แจกจริงนะครับ ไม่โกง ผมจะเอาแค่คนเดียวนะ ถ้าตอบ สมมติว่าแบบตอบถูกหลายๆคนแล้วก็ผมจะสุ่มเอาคนเดียวพอ นะจ๊ะ ถามว่าอะไรดีวะ แบบนี้ดีกว่า ผม แฟนผมชื่ออะไรระหว่าง เม มุก มินใคร เป็นมอม้านี่แหละแต่ใคร ตอบถูกจากวัตถุ50
Detection.
โอเคนะ เมมุกมิน จะเป็นใคร มาตอบกัน อุ้ยตาย
Bomb has been planted.
ใช้คิดเนี้ยกันก็จะหมดวันกันแล้ว จากวัตถุ50นะครับจริงๆ ถ้าใครจำคำถามไม่ได้เดี๋ยวก็ จะเขียนไว้ใต้คลิปทวนกันเลยกัน และ ได้บัตรทู50ตัว โอเคนะ50 บาทนะ ไม่มากกว่านั้นนะครับ เพราะผมยากจนจริงๆ ไม่ได้ยากจนหรอก แบบเติมได้ไม่มากโอเค อีเหี้ย มึงมาอีอะไรตรงนี้สัตว์ คิด ฮะ เดี๋ยวนะ คิดนี่หนู เฮ้ยคิดนี่ก็หนุกดีนะ เอ้ามันเพิ่งเล่นหรอวะ ต้องมีหนึ่งคน อ๋อไม่ใช่ โอ้ ว้าม บึ้ม โหไม่ได้สักตัวเลยอะ แบ่งมั่งดิวะ เย็ดเย็ด ยิงดิยิงโอ้โหโอ้โห มันยิงเหี้ยอะไรวะตอนนั้นอะ ตอนนั้นจะ ค่อยกอให้ดูนะครับ
Bomb has been planted.
ผมตัดอะไรไม่เป็นจริง ผมกากผมบอกแล้ว โอ้ รีบเล่นดี ผมจะเล่นโชว์แค่2ด่านดีกว่า นะ ถ้าไม่หลุดสักก่อนนะถ้าผมหลุดนี่ก็คือคลิปตัดไปเองเลยนะ ผมมีอยู่คลิปนึง ไม่รู้ว่า ใจผมจะลงดีป่ะนะ ต้องดูอีกทีว่าผมจะลงไหม คอยติดตามแล้วกัน แล้วก็ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ด้วย และกดติดตาม ตามแอดมิน นะจ๊ะ เฮ้ยใครวะ โอเค แล้วก็มาดักตรงนี้กันดีกว่า ผมว่าต้องวาง A แน่เลยว่านี่ B ป่ะวะ B หรือ A วะ ยังไม่ค่อยชินด่านนี้ นี่ B ป่ะ น่าจะ B นะ เออ โอ้ย สัตว์ อยู่ไหน วะ
Bomb has been planted.
อ๋อ หลังกู โอ้ย ไอ้นี่แม่งก็ไม่ดูให้อีก กูละหนักใจกับมึงไอ้สัตว์ ว้า เดินเดินเอามึงเดิน เอาไอ้สัตว์มึงเดินเอา อะไรวะ แป๊บนึงนะ เดินไปฮะ ยิงอยู่นั่นแหละ ยิงยิงยิง
Bomb exploded.
โอ้ย โอเคนะครับ ไปหานั่นด่านไหนกันดี นี่ก็เรือบรรทุก เรือบรรทุกยาบ้าไป โอ้ เรือนี่มีการลักลอบเยอะนะ เติม 350 แล้วก็จะ แจกคนที่ตอบถูก 50 นะครับ บัตรจริงนะครับ อ้อแล้วก็ เวลาจะให้บัตรก็ เอา ID Garena ผมไปแล้วกัน นะ เดี๋ยวผมจะให้บัตรทาง Garena
Bomb has been planted.
เอ้ยเตือนนะ ย้ำ ผมจะให้บัตรทาง Garena เท่านั้นนะ จะไม่ให้ทางนี่ ทาง YouTube เพราะว่าเดี๋ยวมีคนโกงเยอะ มีคน หลอก เวลาเอาทูเอาได้ 3 วันนะครับ แค่ 3 วันเท่านั้น ถ้า 3 วันคุณยังไม่เติมผมก็จะเติมนะครับ ผมก็จะเอ้ย
Bomb exploded.
โอ้ย ปากกูเป็นไรวะ ถ้าเกิดว่า
Mission success.
คุณไม่มาขอเพื่อนผมในการีน่าและ เดี๋ยวนะ ถ้าคุณยังไม่มาขอเพื่อนผมในการีน่าภายใน3วันผมจะใช้บัตรนั้นทันที นะ ผมไม่ได้โกงนะครับ แค่ใช้เวลาจริงๆ
Double kill.
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโทษที ยิงอ้าวตัวฟรี สัตว์ฟรีมาฟรีมาฟรีมาโอ้ย โอเคนะครับ ก็เวลาขอไอ้หน้ามาแล้วก็บอกชื่อด้วยนะ เพราะว่า ผมจะให้ทางเพจ ไอ้ทาง เอ้ยไม่ใช่มันไม่โอ้ยไม่ใช่ทางเพจ ลิ้นกูเป็นไรวะเนี่ย
Double kill.
บอกชื่อมาทาง YouTube อุ้ย โอ้ย
Bomb has been planted.
โอ้ย มีข้าวต้มมัดด้วย ผมจะหาแค่คนเดียวนะครับ ถ้าคนเดียวนั้นยังไม่ขอการีน่ามาที่ผมก็จะไม่แจกใครนะ ผมเอาเติมเอง
Bomb defused. Win.
กรรมนี้มีแค่กี่รอบ กิจกรรมนี้เดี๋ยวนะ มีแค่กี่รอบเดียว ผมจะเล่นแค่3รอบนะ จะทำขามเรื่อยๆแหละ อันนี้คือรอบที่1นะ โอเค แล้วสำหรับวันนี้ผมก็จะ บ๊ายบาย ในคลังแสง พาดูช็อป ในตอนนี้ นี่ ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค บ๊ายบาย